รายการไอไซวันนี้นะครับมีการทดลองง่ายๆแล้วก็สนุกสนุกน่าคิดอีกอันหนึ่งมาให้น้องๆได้คิดกันนะครับการทดลองของวันนี้นะครับเป็นเรื่องของลูกปิงปองลอยน้ำผมมีลูกปิงปองอยู่หนึ่งลูกนะครับแล้วก็มีชามที่จะมาใส่น้ำนี่อย่างนี้นะครับ น้องๆลองคิดดูถ้าหากว่าผมวางลูกปิงปองอยู่ในถ้วยอย่างนี้นะครับเห็นได้ว่าลูกปิงปองนี่ก็จะอยู่ตรงกลางถ้วยถูกไหมครับคราวนี้คำถามก็คือว่าน้องๆคิดว่าถ้าหากผมเทน้ำนี่ลงไปในถ้วย น้องๆคิดว่าลูกปิงปองเนี่ยนะครับ จะอยู่ตรงไหนจะลอยไปอยู่ตรงไหนนะครับผมจะค่อยๆเทน้ำลงไปในถ้วย อย่างนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวคอยดูว่าที่ระดับนี้นะครับน้ำประมาณหนึ่งในสามของถ้วยลูกปิงปองจะเห็นได้ว่าจะค่อยๆลอยไปติดอยู่ตรงด้านข้างของถ้วยนะครับเห็นไหมครับคราวนี้ถ้าหากว่าเราค่อยๆเทน้ำไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้เทมาสักประมาณครึ่งถ้วย เห็นไหมครับว่าลูกปิงปองนี่นะครับ ถ้าผมดันให้มันมาอยู่ตรงกลางถ้วย สักพักหนึ่งจะเห็นว่าเดี๋ยวมันก็จะ ค่อยๆ ไปอยู่ตรงประมาณข้างๆของถ้วยนี้นะครับ เห็นได้ว่ามันเหมือนมีแรงดึงดูดเข้าไปด้านข้างของถ้วยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเอาออกมาค่อนข้างยากนิดหนึ่ง น้องๆลองสังเกตดูให้ดีนะครับเห็นไหมครับเหมือนกับมันติดอยู่ค่อนข้างหนึบเลยทีเดียวคราวนี้ถ้าเกิดผมเทน้ำขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ น้องๆคิดว่าจะมีวิธีในการที่จะทำให้ลูกปิงปองของเรานี่ อยู่ตรงกลางถ้วยได้ยังไงครับ ลองดูนะครับถ้าผมเทน้ำไปเรื่อยๆอย่างนี้ เห็นไหมครับ พอเราสังเกตเห็นว่าน้ำพอเริ่มเต็มนี้นะครับลูกปิงปองก็จะลอย กลับเข้ามาอยู่ตรงกลาง นะครับไม่ติดอยู่ด้านข้างของถ้วยต่อไปนะครับ ที่เป็นเช่นนี้เป็นเพราะอะไรเดี๋ยวไปฟังคำตอบกันเลยครับ เหตุผลที่ลูกปิงปองลอยไปชิดขอบชามเมื่อน้ำไม่เต็มแล้วก็ลอยอยู่ตรงกลางชามเมื่อเติมน้ำจนปริ่มขอบชามนะครับเป็นการเกี่ยวข้องกับแรงตึงผิวซึ่งส่งผลกับความโค้งของผิวน้ำในชามนะครับโดยที่เมื่อระดับน้ำต่ำกว่าขอบชามผิวของน้ำบริเวณที่สัมผัสกับชามมีลักษณะโค้งขึ้นทำให้ระดับน้ำสูงสุดที่ขอบชามซึ่งเกิดจากการที่แรงยึดติดระหว่างโมเลกุลของน้ำกับผิวชามมากกว่าแรงเชื่อมเกาะระหว่างโมเลกุลของน้ำด้วยกันเองแต่เมื่อเติมน้ำจนปริ่มจะสลับกันนั่นก็คือระดับน้ำที่ขอบจะต่ำที่สุดเมื่อเทียบกับบริเวณอื่นและการที่ลูกปิงปองจะลอยอยู่ในตำแหน่งที่ระดับน้ำสูงสุดในภาชนะเสมอทำให้เมื่อเติมน้ำจนปริ่มลูกปิงปองจึงลอยไปอยู่ตรงกลางเสมอนะครับไม่ว่าจะวางลงในชามที่ตำแหน่งไหนก็ตามครับ ความเป็นคนช่างสังเกตนะครับเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญสำหรับการเรียนรู้วิทยาศาสตร์นะครับถ้าหากว่าน้องๆสนใจวิทยาศาสตร์ แล้วก็เป็นคนช่างสังเกตสิ่งรอบๆตัวเรานะครับจะทำให้การเรียนวิทยาศาสตร์เนี่ยมีความสนุกสนานและเป็นการเรียนอย่างมีหลักการด้วยครับ